ฮ่องกงมีไลฮ่องกงฮ่องกงมีไลฮ่องกง
เรามีห้ารางวัล รางวัลละสองใบ
ให้คุณไปดูคอนเสิร์ตฟรานซิสหยิบกันเลยกันเลย
วันที่เท่าไร
วันที่สิบสอง สิบสามมีนา
ก็มากัน ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามากันใครอยากให้ดาราไทยคนไหนเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็ส่งกันเข้ามาเฮ้ยทำไมเราไอ้ตรงอ่ะเหมือนนัดกันว่ะ
พรสวรรค์ละ
นี่ไง นี่ไง
แข่งกับฟรานซิสยิปไหม
อย่าเลย <laughs> ผมว่าคุณเป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว Boy
Boy เล่นเป็นติงลี่เพราะว่า
เท่จะตายเท่หรือตายครับ ให้เท่หรือว่าให้ตาย
เท่แล้วตอนตายตายด้วย
ให้ตายด้วยตอนสุดท้าย
พระเอกชื่อติงลี่ไง
ครับตอนจบให้ตายตอนจบไง
นะคะเราแจกนะคะส่งกันเข้ามานะคะข้อความว่าคุณอยากให้ดาราชายคนไหนรับบทเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ครับ
อย่าลืมให้เหตุผล
เหตุผลมาด้วยนะฮะทั้งหมดห้ารางวัลเท่านั้นเนาะ
คัดได้นะคะพี่อ้ำนี่หล่อดีเออพี่อ้ำก็ได้นะอ้ำ
ขาวขาวตีตีเนาะ
ได้สี่สองสองหนึ่งสอง
ได้ตัวใหญ่เหมือนกันด้วย
ตัวใหญ่ๆต้องใหญ่ๆ
ล่ำล่ำล่ำเลย
เลย
มาถึงข่าวนี้ดีกว่านะครับอย่างที่บอกกันเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะว่าคุณวีรภาพเนี่ยคาสโนวาตัวจริงของเขาเนี่ยเขามีวิธีการแบบจีบหญิงในสไตล์ที่แบบแปลกๆเหมือนกันนะ
ทำไมผู้หญิงถึงใจอ่อนกับเขาได้
เขาไปแอบเซอร์ไพรส์น้องปุ๊กลุกด้วยการไปเช่ารถแท็กซี่มาขับคุณ
ทำไมขับไปไหน
ขับแล้วก็ไปรับน้องปุ๊กลุกไปกินโจ๊กตอนกลางคืน เฮ้ยน่ารัก
ตลกตลกเออได้อารมณ์ขัน
อารมณ์ขันแล้วก็ได้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคุณ
ใช่
และที่สำคัญมากกว่านั้นเขาเมาส์กันว่าพี่วีเนี่ย ไปรับน้องหยกถึงกองถ่ายละครเพราะเขามีข่าวกันไง
มีข่าวกุ๊กกิ๊กไปเฝ้าน้องหยกที่กองถ่ายเนี่ยเหรอ
ความเป็นคาสโนวาเนี่ย
อุ้ยพี่วีพี่วีเคยไปเฝ้าน้องหยกหรือเปล่า
นั่นไง
ไปเฝ้าน้องหยกที่กองนะครับ ก็รู้จักกันครับสนิทกันฮะน้องก็เป็นแบบน้องที่น่ารักครับผมก็เราเคยร่วมงาน เรื่องนักฆ่าขนตางอนมาด้วยกันนะครับแล้วก็ก็รู้จักกันเขาหยกเขาเป็นคนดูเหมือนผู้ชายผู้ชายเป็นแมนนะครับแล้วนิสัยใจคอก็สไตล์เดียวกันครับน่ารักกิ๊กกันนี่มันไม่ไม่เป็นความจริงเลยครับตอนนี้กับปุ๊กก็ก็เรื่อยๆครับก็ ต่างคนก็ต่างงานเยอะครับไม่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ฮะ เออเรื่องข่าวขับแท็กซี่นี่งงมากเลยผมก็มีรถนะฮะน้องเขาก็มีรถนะครับ น้องก็มีคนขับรถผมเองก็มีคนขับรถด้วยซ้ำคงคงมีการเข้าใจผิดนะฮะมาเซอร์ไพรส์ตัวผมเองด้วยนะฮะเนี่ยคือ เราก็จ่ายตังค่าเช่าไปดีกว่าไหมฮะแล้วนี่ไปข่าวว่าผมขับเองนะฮะนะโอ้ไปกันใหญ่แล้ว มีไปกินโจ๊กนี่จริงครับก็แท็กซี่อาจจะ อาจจะรถจอดใกล้ๆแท็กซี่พอดีมั้งครับแล้วก็ลงลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาสรุปสรุปว่าไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดทำก็ตลกดีนะแล้วว่าน่ารักดี
ผมว่าน่ารักเลยอ่ะเป็นอะไรที่น่ารักเลยอ่ะ
เก็บมุกไว้ทันปะ
เก็บมุกไว้ทันไม่ไม่ทันแล้ว on air ไปขนาดนี้แล้ว
งั้นเอาเช่าสำล้อดีกว่า
คุณสังเกตไหมว่าหนังจีนสมัยก่อนเนี่ยทำไมต้องเขาต้อง slow motion
ดึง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  ดึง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  ดึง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 
โอ้โหหลบได้ต่างหาก
แมทริก
โอ้ยเก่งมากเลยคุณนะ
เขาเน้นภาพสวยจริงๆเรื่องแมทริกอาจจะเอามาจากเรื่องหนัง
slow motion
ใช่
เออจริง ๆ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เขาส่งข้อความมาเยอะเลยมีบางข้อความบอกว่านี่ไงให้พี่เท่งเถิดเทิงดีรับบทเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ก็ขำดีนะคุณ
ก็เป็นเวอร์ชั่นขำๆไปเลยอะเออ
พี่เท่งก็ได้นะพี่เท่งก็แบบ
เอาแล้วนางเอกอะแบบพี่ตุ๊กกี้เหรอ
นางเอกก็คุณก็ได้จริงๆแล้วอะ
คนนึงตลกไม่ใช่หรอไม่ได้ขายสวย
ก็คนหนึ่งตลกคนหนึ่งก็สวยไง
โอเคได้ มาข่าวนี้ดีกว่านะคะ หลังจากประกาศคบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานนะคะ คุณหลุยส์สกอตแล้วก็คุณนุ่นรมิดา
ครับผม
มีข่าวระหองระแหงกันนะสิคุณ
ระหองระแหง
เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีให้กันเขาบอกตอนนี้คุณนุ่นแบบงอนเลยหลุยไม่มีเวลาเลยอ่ะนุ่นเบื่อแล้วนะ
เออเขาพูดถึงนุ่นไม่ใช่คุณคุณก็ไม่น่าอินขนาดนี้
หลุยหล่ออดใจไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยงอนงอนอย่างเงี้ยไม่เลิกกันแล้วหรอคะคุณหลุย
จริงเหรอ
อืม
ไม่หรอกแต่ว่าเรื่องเรื่องไม่มีเวลาให้เนี่ยคืออันนั้นคือเรื่องจริงนะเพราะเราตอนนี้เราก็น้อยลงนิดนึงแล้วก็เราพยายามที่จะรับงานให้มากขึ้นเพราะว่าเราเองก็ไปซื้อบ้านใหม่มันก็เลยแบบเออเราก็ต้องทำงานมากขึ้นเป็นตามระเบียบ ครับผมก็ งอนเหรอฮะงอนงอนเขาเขาก็มีบ้างอะฮะเขาก็มีเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักไม่มีไม่มีอะไรมากมายหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้โกรธเคืองหรือว่าอะไรขนาดนั้นครับ
แล้วกับข่าวที่บอกว่าเริ่มห่างกันแล้วค่ะตอนนี้
ผมว่าถ้าเขาบอกว่าเริ่มห่างกันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่พี่เขาบอกแล้วคือเรื่องแบบเออเราก็ทำงานเยอะตอนนี้เขาก็เริ่มรับรับละครเริ่มร้องเพลงด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าทั้งสองอย่างมันก็คือมันก็เวลาผมว่างเขาก็ไม่ว่างผมผมไม่ว่างเขาก็ว่างอะไร
อืม
อารมณ์ผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าอย่างงอนจนเกินงามซึ่งคุณนุ่นเองก็ไม่ได้งอนจนเกินงามมีงอนเล็กๆน่ารักถ้าไม่งอนเลยมันก็จะแบบความรักจืดชืด
เวลาคุณมีแฟนอย่างเงี้ยเวลาคุณงอนแฟนคุณงอนเกินงามปะ
ไม่เคยเลย
จริงปะ
อืมเป็นคนไม่ชอบทะเลาะเบื่อบรรยากาศทะเลาะสมมตินั่งคุยแล้วทะเลาะอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบอุ้ยไม่เอาไม่คุยเงียบดีกว่า
เฮ้ยคุณก็โอเคนะเป็นคนโอเคนะ
ไม่หรอกฉันผิดฉันเลยเงียบ
แล้วทำไม ยังอยู่คนเดียวอ่ะ
เจ้าผู้ชายอ่ะก็เงี้ยแหละ
ทำไม
แกล้งเป็นกวางซะเยอะแยะ ดูซิเหลือน้อย
เอาทำไมมีประวัติเหรอ
มี
จริงเหรอ
บางทีก็เกี่ยวผิดมาอ้าวตายแล้วไม่ใช่ทำไมไม่บอกฉันก่อน
เอาเหรอจริง
เสียเวลานะ
อ๋อเหรอ
ดูยาก
อยู่มานานแล้วเนี่ยสามสิบกว่าแล้ว
ยังไม่กว่า
เอามาถึงข่าวนี้อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะครับสำหรับคู่รักคู่นี้นะฮะเป็นครอบครัวที่น่ารักพอสมควรเลยมีลูกชายนะฮะถึงสองคนนะฮะสองและสาม
คนโตนี่หน้าแบบฝรั่งเหมือนพี่หมิวเลย
ใช่ครับผม
ที่โฆษณา
ใช่ครับก็คือพี่หมิวกับพี่ก้องนั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้มีข่าวว่าพี่หมิวกับพี่ก้องเนี่ยนะครับจะย้ายไปอยู่ชะอำ
เขาซื้อบ้าน
ไปปลูกบ้านไว้ที่นั่นเนี่ยจะย้ายไปแบบถาวรเลยหรือเปล่าต้องไปถามครับ
อ๋อคงไปไปมามาค่ะเพราะมันมีบ้านที่นั่นแล้วแล้วตอนนี้กำลังเห่อะกำลังเริ่มทำนู่นทำนี่ยังไม่เรียบร้อยดีก็ค่อยๆทำไปแล้วลูกๆก็ชอบทำกิจกรรมอยู่ที่นั่นอยู่ทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
พ่อแม่ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับคือเราสองคนก็ยังคงทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมแต่ทีนี้เวลามีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะแบ่งเวลาไปบ้านที่ชะอำครับ
แล้วงานละครพี่หมิวล่ะคะเมื่อไหร่จะได้เห็น
ก็ตอบรับพี่ไก่ไปแล้วนะคะก็หวังว่าสิ้นปีไม่น่าจะช้าไปกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะต้นปีหน้าถ้าอย่างช้าชื่อแค้นเสน่หานะคะค่ะ
คุณหมิวเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักก็โอเคก็สนับสนุนครับ
นานๆทีได้ไม่เป็นไร
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่เลยมาติดกันสองเรื่องก็ได้
ครับ ปกติคุณหมิวจะรับทีละเรื่อง
อ่าโอ้รู้รู้รู้
แต่จริงๆอยากบอกว่าไปเถอะ ไปเถอะไปเล่นไปทำงานออกจากบ้านไปเถอะ
อยากดูละครพี่หมิวมากๆค่ะคิดถึงรู้สึกว่านี่คือเจ้าหญิงของวงการจริงๆอ่ะตั้งแต่เข้าวงการมาพี่หมิววางตัวดีมาโดยตลอดแล้วก็สุดท้ายก็ได้ครอบครัวที่ดีมีลูกที่น่ารัก
แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขด้วย
เขาเป็นผู้หญิงที่ perfect มากๆน่าอิจฉาตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวคุณก็มีเดี๋ยวคุณก็มี
รอรอรอ
เออคุณก็เป็นแบบเขาเขาเรียกว่านางร้ายแห่งวงการ แล้วก็วันหนึ่งก็ต้องแบบจุดจบก็คือต้องต้องมีความสุข
ตายอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่จุดจบก็ต้องมีความสุข
เออรออยู่รออยู่
รออยู่นะ
เจ้าชายในนิยายอยู่
มีหลายๆข้อความส่งกันเข้ามานะฮะมีพี่อู๋คุณอู๋ธนากรคุณพี่ทองเจือนะฮะพี่หม่ำจกมก
อ่าได้ตลกเล่นคุณเท่งเลย
หรือว่าเขาบอกว่าคุณฟิล์มก็ได้นะ
คุณฟิล์ม
หน้าตาออกตีตีจีนๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ส่งกันมาเยอะนะคะเยอะๆ
พี่ป้องณวัฒน์เท่จังชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ มีละครข้าวของคนไง
ใช่ครับ
ละครดีนะ
อืม
เอาละไปที่เรื่องของคุณตองภัครมัยบ้าง
ทำไมล่ะครับ
ไปเจอก็ต้องถามถึงเรื่องความรักอัปเดตสักนิดนึงกับเป๋าเป๋าว่าที่ควงกันไปไหนมาไหนเนี่ยตกลงเป็นอะไรกันเอ๊ะคุณตองจะตอบว่าสรุปแล้วเนี่ยฐานะของคุณเป๋าเป๋าตอนนี้เป็นอะไรกันคะ
เป็นคนพิเศษค่ะ เพราะเป๋าเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเขาก็เขาเป็นคนดีค่ะตองไม่อยากแบบตองไม่อยากพูดอะไรหรือว่าทำอะไรให้แบบอาจจะรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยหรือว่าเอ๊ะอันนี้มากไปอันนี้น้อยไปตองก็อยากแบบคงความรู้สึกของตัวเองไว้แบบนี้แล้วตองก็เชื่อว่าทางเป๋าเองก็รู้ว่าตองรู้สึกยังไงค่ะ
เพราะข่าวหรือเปล่าทำให้เป๋าต้องบอกว่าเหมือนแบบอาจจะเหมือนเรียนไม่มีสมาธิเท่าไหร่หรือเปล่า
ใช่ค่ะเป๋าทำการบ้านหนักค่ะเขาเรียนสถาปนิกที่นู่นแล้วงานส่งเยอะมากเวลาที่เป๋าไปไหนมาไหนยังตามตามตอง คนตองว่าเราก็ยังคงอยู่กับเป๋าไม่มีคนกล้าเข้ามาหาเรา ก็แล้วแต่ค่ะตองก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ค่ะใครจะแบบใครจะพูดยังไงก็ไม่เป็นไรมันอยู่ที่ตัวตองมากกว่าถ้าเกิดคนนั้นเขาจริงใจที่จะมาคุยกับเราเขาก็มาคุยเองอะค่ะตอนนี้ตองก็ยังไม่ได้แบบบอกว่าตองอยากจะได้ผู้ชายคนไหนมาเป็นแฟนนะคะตองมีของตองในใจแต่ตองขอไม่พูดแล้วกัน
พี่ตองจ๋า
จ๋า
อย่าเลือกเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวเวลาจะผ่านไปเหมือนคนข้างๆผม
เขาสวย ฉันไม่สวยฉันยังเลือกเลย
เสือสวยเลือกได้ <laughs> สวยเลือกได้จริงๆนะเขา
ตอนนี้เลือกให้แบบเอออวัยวะครบก็แต่งแล้ว
คนเซ็กซี่มาก อวัยวะครบ <laughs> เออเอาเอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข่าวต่างประเทศมารออยู่นะฮะ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ